ให้นักศึกษาเปิดหนังสือ มังคลัตถทีปนีปัทโมภาโค หน้า 13 ข้อที่ 15 เริ่มตั้งแต่เอวันเตนะปุตโถเป็นต้นไป พระผู้มีพระภาค อันเทพบุตรนั้นทูลถามอย่างนั้นแล้ว เมื่อจะทรงวิสัชนาปัญหานั้น ได้ตรัสพระคาถา10 คาถา ซึ่งแสดงมงคล38ประการมีว่าอเสวนาจะบาลานังเป็นต้น บรรดาคาถาเหล่านั้นข้าพเจ้าจะกล่าวความแห่งคาถาที่หนึ่งก่อน ต่อไปเป็นการแปลข้อที่16การไม่คบ ชื่อว่าอเสวนา บทว่าบาลานางได้แก่คนพาล ฉัตถีวิภัตใช้ในกรรม แม้ในบาทที่สองก็ในยะนี้เหมือนกัน การบูชา ชื่อว่าปูชา บทว่าปูชเนยานางได้แก่วัตถุที่ควรบูชา จตุถีวิภัตใช้ในสัมปทาน อาจารย์บางพวกกล่าวว่าฉัตถีวิภัตใช้ในกรรมก็มี บทว่าเอตังเป็นต้น ความว่าการไม่เสพคนพาลหนึ่ง การเสพบัณฑิตหนึ่ง การบูชาวัตถุที่ควรบูชาหนึ่ง กรรมสามอย่างมีการไม่เสพเป็นต้นนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มีคำอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า เทพดา ปัญหากรรมใด อันท่านถามว่า ขอพระองค์โปรดตรัสมงคลอันสูงสุด ในปัญหากรรมนั้น ท่านจงถือเอากรรมสามอย่างนี้ว่า เป็นมงคลอันสูงสุดก่อน ความสังเขปในคาถาที่หนึ่งนี้เท่านี้ ต่อไปเป็นการแปลข้อที่17 ส่วนความพิสดารในคาถา ที่หนึ่งนี้ ดังต่อไปนี้ การไม่คบ การไม่มีคนพาลนั้นเป็นเพื่อน ความไม่เข้าพวกด้วยคนพาลนั้น ชื่อว่าการไม่เสพ สัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่งผู้ประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10มีปาณาติบาตเป็นต้น ชื่อว่าคนพาล อีกประการหนึ่ง ครูทั้งหกนี้คือ ปูรณะกัสสปะ มัคคลิโคสาละ นิครน นาตบท สนชัย เวลันทบุตร น่าจะอ่านนะน่าจะแปลว่าสนชัย เวรัตบุตร บกุทะกัจจายนะ อชิตะเกสกัมพลและ บาปบุคคลเหล่าอื่นจากครูทั้งหกนั้น มีพระเทวทัตและโกกาลิกะภิกษุเป็นต้นพึงทราบว่าคนพาล จริงอยู่ คนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดท่านเรียกว่าคนพาลเพราะไม่เป็นอยู่ด้วยความเป็นอยู่ด้วยปัญญา เป็นอยู่ด้วยอาการสักว่าหายใจ ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่าชนเหล่าใดเป็นอยู่อธิบายว่าดำรงชีพอยู่ด้วยอาการสักว่าลมหายใจเข้าออก หาใช่เป็นอยู่ด้วยปัญญาอันประเสริฐไม่ เหตุนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าพาล แม้ในสัตตนีติปกรณ์ท่านก็กล่าวไว้ว่า พระธาตุเป็นไปในอาจว่าปราณ ปราณก็คือความเป็นอยู่และการหายใจ ผู้ใด ย่อมเป็นอยู่ คือยังหายใจเข้าและหายใจออกอยู่ มีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า ดำรงชีพอยู่ด้วยอาการสักว่าหายใจเข้า ออกเป็นอยู่ด้วยปัญญาอันประเสริฐไม่ เหตุนั้นผู้นั้นจึงชื่อว่าพราน ส่วน ลักษณะบัณฑิตส่วนลักษณะคนพาล เพึงทราบด้วยอำนาจทุจริต มีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้น จริงอยู่คนพาลแม้เมื่อคิด ย่อมคิดแต่เรื่องที่คิดชั่ว ด้วยอำนาจอภิชฌาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิถ่ายเดียว แม้เมื่อพูดก็พูดจำเพาะแต่คำที่พูดชั่ว ต่างโดยวจีทุจริตมีมุสาวาทเป็นต้น แม้เมื่อทำก็ทำจำเพาะแต่กรรมที่ทำชั่ว ด้วยสามารถกายทุจริตมีปาณาติบาตเป็นต้น ด้วยเหตุนั้นทุจริตทั้งหลาย มีความคิดเรื่องที่คิดชั่วเป็นต้นของเขา ท่านจึงเรียกว่า พาลลักษณะ เพราะคนพาลเป็นเหตุอันบุคคลกำหนด คือรู้กันได้ เรียกว่าพาลนิมิตเพราะเป็นเหตุแห่งการหมายรู้คนพาล และเรียกว่าพาลประทานเพราะคนพาลประพฤติไม่ขาด ด้วยเหตุนั้นในพาลบัณฑิตสูตรในอุปริปันธาตพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พาลลักษณะ พาลนิมิต พาลประทานของคนพาลสามประการเหล่านี้ สามประการอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย คนพาลในโลกนี้ ย่อมเป็นผู้คิดแต่เรื่องที่คิดชั่วพูดแต่คำที่พูดชั่ว ทำแต่กรรมที่ทำชั่ว ต่อไปเป็นการแปล บทเรียนที่ 18 แก้บัณฑิตศัพท์ สัตว์ผู้ประกอบด้วยกุศลกรรมบท10มีเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้นเหล่าใดเหล่าหนึ่งชื่อว่าบัณฑิต อีกประการหนึ่งพระพุทธะพระปัจเจกพุทธะ พระมหาสาวก80และพระสาวกของพระตถาคตเหล่าอื่น ครูสุเนศและอกิตติดาบสเป็นต้นในอดีตกาล เพิ่งทราบว่าบัณฑิต ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมด เรียกว่าบัณฑิต เพราะดำเนินในประโยชน์ทั้งหลายด้วยปัญญาคติ ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถา ท่านจึงกล่าวว่า เราชนที่ชื่อว่าบัณฑิต เพราะดำเนิน อธิบายว่า ไปในประโยชน์อันเป็นไปในภพนี้และภพหน้า ด้วยญาณคติ แม้ในสัทธนีติประกรณ์ท่านก็กล่าวไว้ว่า ปฏิธาตุเป็นไปในความไป ปัญญาใด ย่อมดำเนินคือไปในประโยชน์ทั้งหลาย แม้อันสุขุม คือทราบอาการ แม้เป็นต้นว่า ความบีบคั้นแห่งอริยสัจมีทุกข์เป็นต้น เหตุนั้นปัญญานั้นจึงชื่อว่า ปันธา ผู้ไปคือดำเนินไป ได้แก่เป็นไปด้วยปัญญาที่ชื่อว่าปันธา เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า บัณฑิต อีกอย่างหนึ่ง ปัญญา ชื่อว่าปันธาของผู้นี้เกิดพร้อมแล้วเหตุนั้นผู้นี้จึงชื่อว่าบัณฑิต ผู้ชื่อว่าบัณฑิต เพราะดำเนินคือไปด้วย ญาณคติ ส่วนลักษณะบัณฑิตพึงทราบ ด้วย สามารถแห่งสุจริต มีความคิดเรื่อง ที่คิดดีเป็นต้น ที่ตรัสไว้ในพระบัณฑิตสูตรอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตลักษณะ บัณฑิตนิมิต ปัณฑิตาประธานของบัณฑิตสามประการเหล่านี้ สามประการอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตในโลกนี้ ย่อมเป็นผู้คิดแต่เรื่องที่คิดดี พูดแต่คำ พูดที่ดีและ ทำแต่กรรมที่ทำดี ก็คำว่าสุกินติตะกินตีเป็นต้นบัณฑิตพึงประกอบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีมโนสุจริตเป็นต้นฉะนี้แล ต่อไปเป็นการแปลบทเรียนที่19อีกในหนึ่ง ชนเหล่าใดย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสองคือ ปฏิบัติเพื่อได้รับประโยชน์นั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าบัณฑิตเพราะพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ใน อุโพอัฏฐสูตร ในโกศลสังยุตอย่างนี้ว่า ธีรชนท่านเรียกว่าบัณฑิต เพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ ทั้งสองคือประโยชน์ในทิฏฐธรรมและประโยชน์ในสัมปรายภพ ต่อไปเป็นการแปลแก้ภารศัพท์อีกนัยหนึ่ง ชนจำนวนใดตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง ถือเอาซึ่งสิ่งอันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสอง ชนจำนวนนั้นชื่อว่า ชนจำพวกนั้นชื่อว่าพาล ความจริงท่านเรียกชนจำพวกนั้นว่าพาลเพราะถือเอาสิ่งอันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสองและเรียกว่าพาลก็เพราะตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง กิริยาศัพท์ว่าลันตินั้นจะเข้าในหมวดธาตุมีภูธาตุเป็นต้น โดยข้อบังคับว่าลาธาตุมีทวิศัพท์เป็นบทเชียงเป็นไปในความถือ กิริยาศัพท์ว่าลุนันตินั้นจะเข้าในหมวดธาตุมีกี่ธาตุเป็นต้นโดยข้อบังคับว่าลุธาตุในวงเล็บมีทวิศัพท์เป็นบทเชียงเป็นไปในความตัด ต่อไปเป็นการแปลคนที่เสพ คนที่ควรเสพและไม่ควรเสพบทเรียนที่20นะ ในคนพาลและบัณฑิตทั้งสองพวกนั้น พวกบัณฑิตเหล่าเท่านั้นควรเสพ พวกคนพาลหาควรเสพไม่ เพราะพวกคนพาลเป็นเช่นกับป่าเน่า ผู้เสพคนพาลนั้นก็ เช่นกับใบไม้ห่อปลาเน่า ถึงความเป็นผู้อันวิญญูชนทั้งหลายควรทิ้งและเกลียดชัง ฝ่ายบัณฑิตเป็นเช่นกับของหอมมีกฤษณาและมาลาเป็นต้น ผู้เสพบัณฑิตนั้นก็เช่นกับใบไม้ที่พันของหอมมีกฤษณาและมาลาเป็นต้น ถึงความเป็นผู้ควรสรรเสริญและฟูใจของวิญญูชนทั้งหลาย ก็ผู้ใดคบคนใดผู้นั้นก็มีคนนั้นเป็นคติเทียว แต่เพื่อจะแสดงความข้อนี้จึงควรกล่าวเรื่องลูกนกแขกเต้าเป็นต้น เอาไว้ ต่อไปเป็นการแปลบทเรียนที่21ว่าด้วยเรื่องของลูกนกแขกเต้านะ ดังได้สนับมาในอดีตกาล มีลูกนกแขกเต้าสองตัวพี่น้องในป่างิ้วใกล้สานุบรรพต และในด้านเหนือลมแห่งภูเขา มีบ้านที่อยู่อาศัยของโจร500ในด้านใต้ลม มีอาสมที่อยู่อาศัยของฤาษี500ในเวลาที่ขนปีกลูกนกแขกเต้ายังไม่ออกเกิดลมหัวด้วนขึ้นแล้ว ลูกนกทั้งสองนั้นถูกลมนั้นพัดไปตกตัวละแห่ง ในสองตัวนั้นตัวหนึ่งตกในระหว่างอาวุธในบ้านโจร เพราะเหตุที่ตกในที่นั้นพวกโจรจึงขนานนามว่า สัตติ คุมพะ เจริญขึ้นในระหว่างโจรเหล่านั้น ส่วน ตัวหนึ่งตกในระหว่างดอกไม้ที่หาดทรายใกล้อาสมเพราะเหตุที่ตกในที่นั้นพวกฤาษีจึงขนานนามว่า ปุพพกะ เจริญขึ้นในระหว่างฤาษีเหล่านั้น คราวนั้นพระราชาทรงพระนามว่า ปัญจาละในพระนครชื่ออุตรปัญจาละ ทรงประดับเครื่องอลังการพร้อมสรรพ เสด็จทรงรถไปป่า เพื่อล่าเนื้อ มีพระราชโองการดำรัสสั่งว่าเนื้อหนีไป ทางด้านของผู้ใดผู้นั้นแลต้องถูกปรับ ดังนี้แล้ว ได้เสด็จลงจากรถทรงถือธนูประทับยืนอยู่ณ ที่กำบัง ขณะนั้นเนื้อทรายตัวหนึ่งเมื่อพวกมนุษย์ ฟาดพุ่มแห่งละเมาะหมาอยู่ ก็ลุกขึ้นตรวจดูทางจะไป เห็นว่าสถานที่พระราชาประทับยืนอยู่นั้นว่าง แปลใหม่นะเนี่ย เห็นว่าสถานที่พระราชาประทับยืนอยู่เท่านั้นว่าง จึงบ่ายหน้าทางนั้น วิ่งหนีไปแล้ว มนุษย์ทั้งหลายก็ทำการเยาะเย้ยกับพระราชา ท้าวเธอทรงตั้ง พระราชหฤทัยว่าจักจับให้ได้ในบัดนี้ จึงเสด็จขึ้นรถ ทรงติดตามเนื้อไปโดยเร็ว พวกบุรุษไม่อาจติดตามพระองค์ได้ พระราชามีนายสารถีเป็นที่สองไม่พบเหลือแล้วเสด็จกลับ ทรงสนานและเสวยน้ำณลำธารอันน่ารื่นรม แล้วบรรทมใต้ร่มไม้ในที่ใกล้บ้านโจร คราวนั้นโจรทั้งหมดเข้าป่ากันหมด ภายในบ้านเหลืออยู่แต่นก สติคุมพะ กับคนทำครัวคนหนึ่ง นกสติ คุมพะออกจากบ้าน พบพระราชาบรรทมแล้วอย่างนั้น จึงกลับเข้าบ้าน พูดกับคนทำครัวด้วยภาษามนุษย์ว่า พวกเราช่วยกันปรงพระชนพระราชา เอาผ้าและอาภรณ์ของพระองค์ จากพระองค์ที่พระบาทแล้วลากมา ประโยคนี้แปลใหม่ ประโยคนี้แปลใหม่นะเมื่อสักครู่มีโยมมา ทำบุญถวายทาน ประโยคนี้แปลใหม่ พระราชา มีนายสารถีเป็นที่สอง ไม่ พบเนื้อแล้วเสด็จกลับ ทรงสนานและเสวยน้ำณลำธารอันน่ารื่นรม แล้วบนทมใต้ร่มไม้ ในที่ใกล้บ้านโจร คราวนั้น โจรทั้งหมดเข้าป่ากันหมด ภายในบ้านเหลืออยู่แต่นก สัตติกุมภะกับคนทำครัวคนหนึ่ง นกสัตติกุมภะออกจากบ้านพบพระราชาบรรทมแล้วอย่างนั้น จึงกลับเข้าบ้าน พูดกับคนทำครัวด้วยภาษามนุษย์ว่า พวกเราช่วยกันปรงพระชนพระราชา เอาผ้าและอาภรณ์ของพระองค์ จับพระองค์ที่พระบาทแล้วลากมาเอากิ่งไม้ปิดซ่อนเสียณสวนครั้งหนึ่ง พระราชาตื่นบรรทมทรงได้ยินถ้อยคำนั้นทรงทราบว่าที่นี้มีภัยเฉพาะหน้า ตกพระหฤทัย เสด็จขึ้นรถทรงหนีจากที่นั้น ไปถึงอาสมแห่งพวกฤาษี คราวนั้น พวกฤาษีไปเพื่อต้องการผลไม้น้อยใหญ่ ในอาสมคงอยู่แต่นกบุพกะตัวเดียว นกนั้น เห็นพระราชาแล้วได้ทำปฏิสันถานโดยในเป็นต้นว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้าพระองค์เสด็จมาดีแล้วพระองค์มิได้เสด็จมาร้าย พระราชาทรงเลื่อมใสในปฏิสันถานของนกนั้น ทรงสรรเสริญนกบุพกะ ทรงตำหนินกสติกุมภะ นอกนี้ด้วยพระดำรัสว่า นกนี้ดีหนอเป็นชาตินกแต่ทรงธรรมอย่างเยี่ยม ส่วนนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่งนั่น พูดแต่คำมักได้ นกบุพกะได้ฟังคำนั้นจึงทูลว่า ขอเดชะมหาราชเจ้า ข้าพระองค์ร่วมมารดาเดียวกันกับนกนั้น แต่เขาเติบโตในสำนักคนไม่ดี คนพวกนั้นแนะนำแล้วด้วยจลธรรม ข้าพระองค์เติบโตแล้วในสำนักของพวกคนดี คนเหล่านั้นแนะนำแล้วด้วย ฤาษีธรรมเหตุนั้น ข้าพระองค์ทั้งสองจึงเป็นผู้ต่างกันโดยธรรม เมื่อจะแสดงธรรมแด่พระราชา ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ข้าแต่พระราชา ก็คนคบคนเช่นใดๆ เป็นคนสงบหรือไม่สงบมีศีลหรือไร้ศีลก็ตามเขาย่อมตกไปสู่อำนาจของคนชนิดนั้นแล บุคคลทำคนเช่นใดให้เป็นมิตรและเสพสนิทกับคนเช่นใด เขาก็เป็นคนเช่นนั้นแลเพราะการอยู่ร่วมกัน ย่อมเป็นเช่นนั้น คนชั่วใคร คบเข้าก็เปื้อนคนคบใครแตะต้องเข้าก็เปื้อนผู้อื่นซึ่งเป็นผู้แตะต้องซึ่งไม่ได้เปื้อน ดุจลูกศรอันร้ายก็พลอยติด แหล่งไปด้วย เพราะกลัวจะพลอยเปื้อนธีรชนจึงไม่ควรมีคนชั่วเป็นสหายเลย คนห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าคา แม้ใบหญ้าคาก็เหม็นฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบกับคนพาลก็ฉะนั้น ส่วนคนเอาใบไม้ห่อกฤษณา แม้ใบก็หอมฟุ้งไปด้วยฉันใด การคบนักปราชญ์ก็ฉะนั้นเหตุนั้น บัณฑิตรู้ความอบรมของตนว่าเหมือนใบไม้สำหรับห่อแล้ว ไม่พึงคบอสัตบุรุษ พึงคบแต่สัตบุรุษ พวกอสัต บุรุษย่อมนำไปสู่นรก พวกสัตบุรุษย่อมให้ถึงสุคติ ต่อไปเป็นการแปลแก้อรรถ บทเรียนที่ 24 บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสันตังได้แก่สัตบุรุษบทว่าอสังได้แก่อสัตบุรุษ บทว่าเสวมโนได้แก่อาจารย์บทว่าเสวมานังได้แก่อันเตวาสิก บทว่าสัมพุทโธ ได้แก่อาจารย์อันอันเตวาสิกแต่ต้อง สองบทว่าสัมพุทสังปรังได้แก่ผู้อื่นคืออันเตวาสิกผู้แต่ต้องอาจารย์อยู่ บทว่าอลิตังความว่าอาจารย์นั้นย่อมเปื้อนอันเตวาสิกนั้น ผู้อันบาปธรรมไม่ได้เปื้อนดุจลูกศรอันร้ายคืออันกำชาบด้วย ยาพิษพลอยติดแหล่งสอนอันไม่ได้เปื้อนฉะนั้น จึงอยู่ผู้คบคนพาล ถึงไม่ทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับติฉินนินทาว่า ผู้คบคนพาลเพราะฉะนั้นนกแขกเต้าจึงกล่าวว่าเอวังพาลุปะเสวนา ผู้ครบปราชญ์แม้ไม่สามารถจะเป็นบัณฑิตได้ก็ยังได้เกียรติคุณค่าว่า ก็ยังได้เกียรติคุณว่าผู้คบเพื่อนดีงามเพราะฉะนั้นนกนั้นจึงกล่าวว่าเอวังทีรุปะเสวนา บทว่า ปัตตะ ปุทัสเสวะ คือว่า โดดใบไม้สำหรับห่อคันธชาติมีกฤษณาเป็นต้นนั้นแล บทว่า สัมปากังคือ ทราบว่าตนอบรมแล้วด้วยอำนาจคลุกคลีกับเพื่อนดีงาม บทว่าสันโต ความว่า พวกสัมมาทิฏฐิย่อมยังพวกสัตว์อาศัยตนให้ถึงสวรรค์อย่างเดียว พระราชาทรงเลื่อมใสในธรรมกถาของนกนั้น ทรงไหว้ฤาษีทั้งหลายผู้มาถึงแล้วตรัสว่าท่านผู้เจริญเมื่อท่านทั้งหลายจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้า ขอจงอยู่ในพระนครของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้ว เสด็จไปยังพระนคร พระราชทานอภัยแก่นกแขกเต้าทั้งหลายโปรดให้คณะฤาษีผู้มาในพระนครนั้นอยู่ในพระอุทยาน ทรงบำรุงจนตลอดพระชนชีพ ทรงบำเพ็ญทางสวรรค์เต็มที่แล้วส่วนนกบุพกะอยู่ในป่าไปตามยถากรรมแล เรื่องนกแขกเต้าในอรรถกถาแห่ง สติ คุมพชาดกในวีสตินิบาตจบ